สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกคน มาพบกับช่อง TamUbon คนสีเกดครับ วันนี้ก็ได้ขับรถมาเอาของไปส่งให้บ่าวสุขครับ นี่เป็นของข้างหลัง ของส่งมาแต่จังหวัดปทุมธานีครับ ของคุณพี่สุนทร เพิ่นฝากมาหลายมื้อแล้วล่ะ ว่าบ่มีเวลาไปส่งให้จักเทื่อครับ มื้อนี้ก็เลยได้มีเวลาไปส่งต่อให้น้องสุข เพราะว่าพี่เพิ่นสุนทรเนาะ เพิ่นฝากมา ผมก็เลยได้เป็นธุระเอาส่งต่อให้น้องครับ ก็สิไปส่งอยู่ในเมืองวารินแล้วครับ เพราะว่ามันสิมี เขาเอิ้นหยังล่ะ สถานที่จัดส่งแบบส่งไปลาวโดยตรงเลยครับ เมื่อวานก็ได้ขอเบอร์ขอชื่อนำน้องแล้ว ก็มื้อนี้ก็เลยได้สิเอาไปส่งให้น้องครับ ทุกคน ผมก็ขออนุญาตขับรถก่อนครับ ว่าสิเอาของไปส่งให้บ่าวสุขครับ ก็เหตุเกิดบ่คาดคิด ก็รถสตาร์ทบ่ติดอีกแล้วครับ จอดตัดผมบางหัน รถสตาร์ทบ่ติดเนาะ เพราะว่ารถก็จอดไว้โดนครับ รถคันนี้ครับ รถน้องชายของน้องกิ๊ก เพิ่นบ่ค่อยได้ขี่ครับ จอดไว้ก็แต่โดนๆ แบตก็เลยเสื่อม มื้อนี้ผมก็เลยได้เอามาขี่ เอามาส่งของให้น้องสุขนั่นล่ะ แต่ว่ามาจอดตัดผม รถก็สตาร์ทบ่ติด <laughs> ตอนนี้ผมก็จะลองโทรหาไอ้ 1669 มาซอยอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวรอเพิ่นก่อนครับ ได้แล้วครับทุกคน เกือบบ่ได้ครับ ก็โทรหาผู้นั้นผู้นี้ให้มาซอยอยู่ครับ ก็ดีหม่องรถผมสตาร์ทบ่ติดพอดี ก็มีอ้ายผู้หนึ่งเพิ่นถือเครื่อง ถือสายพ่วงแบตมาพอดีครับ เพิ่นเอาลงจากรถเพิ่นพอดี ก็เลยถามเพิ่นว่า อ้ายแม่นสายพ่วงแบตบ่ แม่น เพิ่นว่า ก็เลยขอเพิ่น เพราะว่าผมอยู่หลังรถอะ ผมมีแบตเตอรี่ของผมอยู่ครับ เพราะว่าผมสิไปเอาไปใส่รถหกล้อผมเนาะ ผมเอาไปฝากเขาชาร์จไว้ครับ กะไคแน่ครับ กะดีใจ กะขอบคุณคุณพี่นำล่ะครับ เพิ่นย่างผ่านมาพอดีเนาะ พอได้ขอความช่วยเหลือจากเพิ่นครับ ตอนนี้ก็กำลังออกจากหม่องร้านตัดผมแล้วล่ะครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็สิได้ไปเอาของไปฝาก ก็สิได้เอาของไปฝากบ่าวสุขแล้วล่ะครับ น่าจะฝากไปรษณีย์ไว้ครับ เพราะว่าที่แรกว่าจะไปฝากนำรถเขามาเก็บ มันบ่ทันครับ เพราะว่าเวลาตอนนี้ก็บ่ทันแล้ว เขามารับได้แค่ 10 โมง ตอนนี้ก็เกินเวลาแล้วครับ ก็เลยบ่ได้ไปเอานะ ไปทุกคน นั่นละครับ ไปเจอกันอยู่อันหม่องขนส่งนั่นครับ ทีแรกก็จะได้ไปส่งเอง พ่อแม่พี่น้องก็โทรหาขนส่งเพิ่นเนาะ ขนส่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เข้ามาครับ ก็โชคดีนำละ เพิ่นสิมารับฮอดหน้าบ้านครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็หรือหน้าบ้านหรือหน้าบิ๊กซีนี่แหละ ผมก็รอเพิ่น เพิ่นว่าให้รอเพิ่นก่อน เพิ่นว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มารับฝั่งทางนี้ครับ ก็ดีอย่างหนึ่งล่ะครับ คันแม่นผมสิไปส่งไปรษณีย์ มันก็ต้องส่งหลายต่อนะ ผมเลยบ่ได้ไปส่ง ผมเลยรอที่น้องสุขบอกว่าให้ส่งทางนี้ มันจะง่าย แล้วก็ส่งโดยตรงหาน้องสุขเลยครับ ไปฮอดเขาก็สิโทรหาน้องสุขเอง ผมก็ได้เขียนเบอร์โทร แล้วก็เขียนชื่อผู้รับไว้แล้วครับ อันนี้ก็แม่นกล่องคุณพ่อ คุณพี่สุนทรเพิ่นฝากมาตั้งแต่ปทุมธานีครับ ก็จะได้ไปส่งให้เพิ่นหลายมื้อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> หนึ่งก็ฝนตกนำล่ะครับ มันก็บ่ค่อยได้ไปทางใดมาทางใด ก็รอขนส่งเพิ่นนำว่าเพิ่นสิไปมื้อใดนี่ล่ะครับ ก็โทรหาขนส่งเพิ่นอยู่ ก็นั่นล่ะครับ ก็เอารถน้องไป รถก็บ่ค่อยได้ใช้งาน แบตก็หมดก็ช้า <laughs> ก็ไคแน่อยู่ อันได้ทันขนส่งเนาะ เพราะว่านึกทีแรกก็คิดว่าแต่สิบ่ทันล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง ว่ารถเจ้าของแบตเบิด คาแต่จอดตัดผม แล้วก็สตาร์ทบ่ติด ก็ไค ก็ขอบคุณคุณพี่เพิ่นย่างผ่านมาพอดีครับ เพิ่นถือไอ้สายพ่วงมาพอดี ก็เลยขอความช่วยเหลือจากเพิ่น เพราะว่าก็ดีอย่างหนึ่ง ผมมีแบตเตอรี่ แบตของหกล้ออยู่ข้างหลังรถ รถเก๋งของผม ผมก็เอาไปชาร์จไว้อะ สิเอามาใส่รถหกล้อล่ะครับ ว่าสิติดเครื่องไว้ มา ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมรอขนส่งก่อนพุ้นล่ะครับ ว่าขนส่งเพิ่นสิมารับยามใดครับผม ตอนนี้ก็ได้ไปส่งพัสดุให้บ่าวสุขแล้วล่ะครับ ก็บ่ได้ถ่ายหลายมากมายครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าไปฮอดปุ๊บเพิ่นก็ยกขึ้นรถเลยนะครับ มันขึ้นรถแล้วก็ไปเลย ก็นั่นล่ะครับ ก็มื้อนี้ก็ได้ไปส่งของให้บ่าวสุข ก็มีเหตุการณ์บ่คาดคิด ก็อย่างพี่น้องเห็นนั่นล่ะครับ รถเก๋งแบตหมด รถเก๋งก็เป็นรถเก๋งน้องเพิ่นมาฝากไว้ น้องชายของน้องกิ๊กครับ ไว้ตั้งแต่โดนนั่นล่ะ ก็เลยไว้ให้น้องกิ๊กขี่ บัดตอนนี้เฮาไปกาฬสินธุ์เนาะ ไปหลายมื้อก็บ่ได้สตาร์ทรถ บัดตอนนี้กลับมาก็ผมได้เอาสวิตช์ซิ่งจิ้มเอา จั่งสตาร์ทติด แล้วก็ไป ผมไปเผลอ ปิดกุญแจตอนผมไปตัดผม <laughs> ทีนี้ก็สตาร์ทรถบ่ติด ก็ขอบคุณคุณพี่เพิ่นแล้วล่ะครับ เพิ่นมาแวะมาเห็นพอดีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้แหละครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ไผเข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ TamUbon คนสีเกดแหน่เด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ยอดตกมากเลยครับ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องไปไสน้อครับ กลับมาหาแหน่ครับ พ่อแม่พี่น้อง ลาละครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับผม